Faded in the city with my team. Smoking, drinking, doing our own thing. Tell me what you into, what you bring. We gon' be a problem, cause a scene. We ain't.
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะพบกับรายการ Lps Q Animal ที วี วันนี้จะมารีวิว Lps Costume ที่เราทำครั้งแรกนะคะ ก็ไม่รู้จะออกเลยหรือเปล่านะ ก็จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เป็นตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นวัวแดง มันเป็นของก๊อป ของก๊อปนะ มันเป็นตัวก๊อปเราก็เลยเอามาทำเป็น Lps Costume แบบเพลงให้มันสวยกว่าเดิมหรือเปล่า ก็ดูรายละเอียดกันเลยก็ตัวจะเป็นสีแดงนะ ดอกไม้ของมันก็จะเป็นสีดำข้างในจะเป็นสีเหลือง ตาจะเป็นสีเขียวเนาะโอเค นี่ก็จะเป็นตัวที่สองนะคะเนี่ยมาทำ Lps Costume จะเป็นหมี มีสีดำ ซึ่งเราบอกไปแล้วว่าทุกตัวที่เราเอามาทำ Lps Costume ในวันนี้เนี่ยเป็นของก๊อปเป็นหมีดำรายละเอียดก็ตัวจะสีดำ หูตรงวงกลมนี้จะเป็นสีแดงนะ ตาจะสีเหลือง จมูกแดง โอเค ตัวต่อไปนะคะ ตัวที่สาม ซึ่งเออเราไม่เราไม่กล้ารีวิวนะเพราะมันเละอะมันดูเละๆนะตาสีเขียว อันนี้จะเป็นหน้าตัวข้างล่างจะเป็นสีของมันอยู่แล้วนะ แล้วเราก็เอาไปเพ้นท์แบบเป็นจุดๆๆๆตรงตัวนะเละเหมือนนาคใส่หน้ากากใส่หน้ากากอยู่หัวจะเป็นสีเขียว หน้าตาก็สีเขียว หน้ากากจะเป็นสีแดง แต่ไม่ค่อยเห็น เพราะมันปิดทับไปหมดเลย โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่สี่ จะเป็น Lps Costume <coughs> หมาป่าสีเหลือง รายละเอียดก็ตัวส่วนใหญ่จะเป็นสีเหลืองนะ แล้วข้างหลังก็จะมีหัวใจสีดำ ตรงคอก็จะเป็นสีดำนะ เท้าข้างหนึ่งก็จะเป็นสีดำ ตรงนี้จะเป็นหัวใจสีดำ หูจะข้างในจะเป็นสีดำนะ แล้วตาข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบนี้ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นแบบรูปหัวใจสีแดง แล้วก็ปัดขึ้น จมูกสีดำ โอเค ตัวต่อไปจะเป็นตัวที่ห้านะ จะเป็นแมว คล้ายๆตัวนั้นแต่ตัวนี้มัน ตามัน ไม่เหมือนกัน รายละเอียดก็ตัวส่วนใหญ่จะเป็นสีขาว หางจะเป็นสีชมพู ชมพู ข้างหลังจะเป็นรูปหัวใจสีแดง ผมจะเป็นออกชมพูแดงๆผสมกันเข้าไป หูเนี่ยจะเป็นชมพูนะ ข้างในมัน ตาเนี่ย ข้างหนึ่งจะเป็น มีหัวใจสีชมพูข้างใน และอีกข้างนึงก็จะเป็นสีดำๆแล้วก็ปาดลงมา นั่นเอง จมูกสี จมูก สีชมพู ตรงคอจะเป็นสีชมพูนะ เท้าเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูเล็กๆ โอเค ตัวสุดท้ายนะคะ ก็ไม่กล้ารีวิวเท่าไหร่เพราะมันดูเละๆ มันดูเละๆ เราทำเสร็จเมื่อคืนแหละ ทุกตัวเราทำเสร็จเมื่อคืน แต่ว่า เรา แบบเอาไปเล่นบ้างมันก็เลยเละไปหน่อย <laughs> ทำเสร็จเมื่อคืนนี้ ก็รายละเอียดตัวส่วนใหญ่จะเป็นสีขาว ผมตรงนี้จะเป็นสีแดง ตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงิน ตรงนี้จะเป็นสีแดง ตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงิน หนังย่างสีเขียวนะ ส่วนตาเป็นสีน้ำเงิน อุ้ย ปากเป็นสีเขียว จมูกเป็นสีแดง ข้างหลังก็จะหางเป็นสองสีนะ ตรงนี้สีแดง สีน้ำเงินก็จะสีแดงนะ ก็จะมีสีไหลๆลงมาด้วย โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย